อะไรที่มันทำแล้วมันเอื้อต่อการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเราก็จดจำและเรียนรู้และก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละมาค่อยๆต่อยอด จากบ่อที่1เดี๋ยวมันก็จะเป็นบ่อ2บ่อ3บ่อ4บ่อ5ตามมา เหมือนกันครับ วันนี้ลองย้อนกลับมาถามองค์ประกอบของชีวิตเรา ตั้งแต่การใช้ชีวิตครอบครัวเป็นอย่างไรครับ ยังมีการทะเลาะเบาะแว้ง ยังมีการตบตีกันหรือเปล่า ยังมีโกหก ยังมีการ ประพฤติผิดในกามกันอยู่ไหมนะครับ ยังมีเรื่องชู้สาวอยู่หรือเปล่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่องค์ประกอบของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราก็ต้องกำจัดองค์ประกอบที่ไม่ดีออกไป ในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาองค์ประกอบที่ดีเข้ามาไว้ในตัวเรา จัดองค์ประกอบที่เหมาะสม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ด้านหลังของผมเป็นบ่อที่ผมใช้เลี้ยงแหนแดงนะครับ วันนี้ก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ข้างบนก็มุงสแลนกันแดดให้แล้วนะครับ จะทดลองเลี้ยงดูนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปล่อยแหนแดงลงไปแล้วนะครับ แล้วเมื่อเช้านี้ผมก็ไปดักกุ้งในท้องนานะครับ ก็เอามาปล่อยลงไปในบ่อแหนแดงนี่แหละครับ เดี๋ยวจะดูว่า กุ้งมันจะสามารถอยู่อาศัยร่วมกับแหนแดงได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ได้เอา ปั๊มที่ทำออกซิเจนนะครับ มาติดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตท่านผู้ชมไปนะครับว่าการเลี้ยงแหนแดงแล้วก็เลี้ยงกุ้งฝอยไปด้วยผลเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมสอบถามผมมาว่าในการที่เราจะเริ่มต้นสร้างอนาคตสร้างชีวิตเรา เราควรที่จะทำตัวอย่างไรประพฤติปฏิบัติอย่างไร หรือมีรูปแบบของการทำอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาโอกาสและมองหาวิธีการเริ่มต้นเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง ในการที่เราจะ กำหนดรูปแบบหรือวางแผนการที่จะสร้างอนาคตเรา ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ข้างหลังผมนี่เป็นบ่อที่ผมสร้างขึ้นมา ผมอยากจะเอาบ่อนี่แหละมาเป็น คำแนะนำสำหรับท่านผู้ชมที่คิดที่จะวางแผนสร้างอนาคต ในการที่ผมวางแผนว่าผมจะเลี้ยงแหนแดงในการที่ผมจะเลี้ยงกุ้งฝอย ทำไมผมถึงสร้างบ่อลักษณะนี้ทำไมผมถึงจัดองค์ประกอบต่างๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราคิดที่จะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะต้องไปหาความรู้ ผมก็ไปหาความรู้มาว่าวิธีการทำบ่อทำแบบไหน วิธีการเลี้ยงแหนแดงเลี้ยงอย่างไงใช้อะไรเป็นอาหาร การดูแลรักษาน้ำเป็นอย่างไรการเลี้ยงกุ้งฝอยก็เหมือนกันนะครับ มันจะต้องมีสแลนเพื่อบังแดดเพื่อไม่ให้แสงแดดเข้ามากระทบจนเกินไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแหนแดงหรือกุ้งฝอยต่างๆก็ ต้องการแสงลำไร และมันก็ยังมีสัตว์หลายๆชนิดที่สามารถที่จะกระโดดหรือเลื้อยมานะครับมาลงในบ่อเราอาจจะมากินแหนแดงหรือมากินกุ้งฝอยเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผม หาความรู้และผมก็จัดองค์ประกอบที่เหมาะสมให้กับ บ่อเลี้ยงปลาหรือบ่อเลี้ยงกุ้งหรือบ่อเลี้ยงแหนแดงผมนี่นะครับ ผมพูดมาถึงตรงนี้ผมต้องการสื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่าในการที่เราคิดที่จะสร้างอนาคตหรือสร้างชีวิต วันนี้เราต้องถามกลับไปในตัวเราว่าวันนี้เรามีองค์ประกอบ ที่พร้อมหรือองค์ประกอบที่เหมาะสม ในการที่จะวางแผนชีวิตหรือไม่ องค์ประกอบอย่างไรนะครับผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังบางคนอาจจะไม่เข้าใจ ท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจว่าคนที่อยากที่จะเปลี่ยนตัวเองหรือมีรายได้มันจะต้องมีอาชีพที่ดีมีความรู้มีความมานะพยายามมีการลองผิดลองถูกมีความอดทน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาองค์ประกอบเหล่านี้เข้ามาอยู่ในตัวเรา เราต้องเลือกงานที่ดีเลือกงานที่สุจริตเลือกงานที่สามารถสร้างเป็นอนาคตให้กับเราได้ เมื่อเราได้เงินมาเราก็ต้องบริหารจัดการรายรับให้ดีว่าเราจะมีส่วนไหนที่เก็บไว้ลงทุนมีส่วนไหนใช้จ่ายประจำมีส่วนไหนที่เป็นเรื่องของ ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรต่างๆและในขณะที่เราทำงานเราก็ต้อง มีความพยายามในการที่จะเรียนรู้งานใหม่ๆในการที่จะพัฒนาตัวเองและในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีความมานะพยายามนะครับมีความอดทน เพราะว่าเวลาที่เราทำงานไปมันก็จะมีแรงกดดันมี pressure เข้ามานะครับผมเชื่อว่ามีทุกๆองค์กร มันมี conflict นะครับ มีความขัดแย้งในองค์กรเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้มันก็คือบททดสอบที่จะทดสอบเราว่าเรามีความสามารถแค่ไหนเรามีทัศนคติที่ดีอย่างไร การที่ผมพูดแบบนี้ผมต้องการสื่ออะไรท่านผู้ชมฟัง วันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนองค์ประกอบที่จะจัดให้กับชีวิตเราเนี่ยมันยังไม่ใช่องค์ประกอบที่เหมาะสมสำหรับการเดินไปข้างหน้า อย่างผมจะเลี้ยงแหนแดงหรือเลี้ยงกุ้งทำไมผมถึงใส่ปั๊มออกซิเจนทำไมผมถึงใส่บ่อพลาสติกทำไมผมถึงกางสแลนทำไมผมถึงมีมุ้งไนล่อนสีฟ้าเนี่ยล้อมรอบเพื่อกันกบกันเขียดกันงูอะไรเลื้อยเข้ามานะครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะส่งผลกระทบทำให้การเลี้ยงแหนแดงหรือเลี้ยงกุ้งฝอยของเรามันไม่บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้เพราะนั้นเราก็ต้องจัดองค์ประกอบให้มันได้ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการในการเลี้ยง เมื่อเราได้องค์ประกอบเรียบร้อยเราก็ลองมาทดสอบเลี้ยงเมื่อเราเลี้ยงเสร็จมันมีการตายไหมมีความสูญเสียไหมเราก็ต้องดูว่าอะไรที่มันเป็นอาหารที่ แหนแดงหรือว่ากุ้งฝอยมันชอบ อะไรที่มันทำแล้วมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเราก็จดจำและเรียนรู้และก็เอาสิ่งเหล่านี้แหละมาค่อยๆต่อยอดจากบ่อที่1เดี๋ยวมันก็จะเป็นบ่อ2บ่อ3บ่อ4บ่อ5ตามมา เหมือนกันครับ วันนี้ลองย้อนกลับมาถามองค์ประกอบของชีวิตเรา ตั้งแต่การใช้ชีวิตครอบครัวเป็นอย่างไรครับยังมีการทะเลาะเบาะแว้ง ยังมีการตบตีกันหรือเปล่ายังมีโกหกยังมีการ ประพฤติผิดในกามกันอยู่ไหมนะครับยังมีเรื่องชู้สาวอยู่หรือเปล่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่องค์ประกอบของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราก็ต้องกำจัดองค์ประกอบที่ไม่ดีออกไป ในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาองค์ประกอบที่ดีเข้ามาไว้ในตัวเรา จัดองค์ประกอบที่เหมาะสม เรื่องของการ รับความรู้นะครับเรียนรู้จากคนที่มีความรู้พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็ อะไรที่มันเป็นจุดอ่อนก็กำจัดอะไรที่เป็นจุดแข็งก็เอามานำเสนอมาแสดง ขยายเพิ่ม วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราลองกลับไปทบทวนตัวเองไปสำรวจตัวเองและจัดองค์ประกอบที่เหมาะสมให้กับตัวเองผมเชื่อว่าพวกเรามีโอกาสสำเร็จทุกคนแต่วันนี้หลายๆคนทำไมไม่ไปหน้ามาหลังเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ชีวิตแม้กระทั่งตัวเองยังจัดสรรเวลายังบริหารชีวิตตัวเองไม่ได้เลยบริหารครอบครัวยังไม่ได้บริหารลูกเต้าก็ยังไม่ได้แล้วเราจะไปบริหารชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราเอาสิ่งที่ดีเข้ามาใส่ในตัวเราไหมวันนี้ถ้าเราสิ่งดีๆผมเชื่อว่าทุกคนมีโอกาสก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่เป็นสาระให้ท่านผู้ชมและผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ